เอา
เอาไปไอ้พง
โทรหา
โทรหาบ่าวอิสราเอลติ
บ่าวอิสราเอลหนุ่มอิสราเอลตัว
สิเอาสามตัว
สิเอาสามตัวเพิ่นตัว
เพิ่นทันได้ป่วยอยู่
พี่น้องเพิ่นก็ถามหลายแหม่
อืม
อึบอึบมาอยู่ทงอยู่ทา
โหลครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใส่ใส่ละหนาคนรอ
เออไปให้เบิ่งน้ำเนี่ย
พาไปหาพาไปขอสาวนี่
สิว่าไปขอสาว
ใส่ละ
เปิดกล้องให้เบิ่งเนี่ย
เออ
โอ้คือหลายแท้
ใส่ละ
โอ้ยอยู่ใต้ห่มไม้เนาะ
อยู่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ห่มไม้เนาะ
อยู่สายนอนเวียนติ
บ่ค่อยมีขึ้น
นอนเวียนติ
เออ นั่น มาล่ะ
โอ้บ่ขึ้นว่ะ
บ่ค่อยมีสัญญาณหรอก
สัญญาณไม่ค่อยดีบ่
บ่ค่อยมีสัญญาณบ่
โอ้เราไปเห็นงาน
สัญญาณไม่ค่อยดี
บ่ค่อยมีสัญญาณครับบ่ค่อยมี
เนี่ย อยู่หมองไหนอยู่ทางไหน
อ๋อเห็นบ่เนี่ย
ซูมออกไหมเนาะ
<laughs>
มันบังหน้าคนเนี่ย
เดี๋ยวติเอาเอาเอา
โอ้ยบังกล้องกันบ่
ง่ายแล้วง่ายแล้ว เอาบ่บังดอก
เออ เอา
เอาซูมได้ซ้ำนี่ล่ะ
บัง
ย่านย่านพี่น้องบ่เห็นหน้านำ
เฮ็ดหน้าร้อนๆนะแม่เฮ็ดหน้าร้อนๆเดี๋ยวผู้สาวผู้สาวสิบ่มักเด้นี่
เพิ่นเพิ่นคอมเมนต์มาเด้เพิ่นว่า
เออ
โอ้สาวสาย
เปิดเปิดหน้าแล้วต้องเปิดใจด้วยนะเพิ่นว่า
เออ
เออ <laughs> เปิดใจให้ผู้สาว
เปิดหน้าต้องเปิดเปิดใจนะบ่เพิ่นถามว่าเพิ่นอันผู้ผู้สาว FC ถามว่าอันบ่าวอิสราเอลเพิ่นมีสู่มีแฟนไป มีลูกมีเมียไปว่าซั่นเด้ว่า
เออ
โอ้บ่บ่ครับบ่มีลูกบ่มีเมีย
เอาเป็นเมาเป็นเมาข้างโคกอยู่ซั่นน่ะ
เราข้างโคก
เว้าบาปแต่ว่าที่โอ
มันตาดี้ตนแต่น้อยเนาะโอ้ FC เอ้ย บ่เคยบ่เคยมีลูกมี
เอา
งานแล้วบ่ได้กินก่อน
เมียบ่บ่บ่เคยมีลูกมีเมียเลยติหรือว่ามีแต่ปากัน
เคยอยู่ครับ เคยมี มีละป้า
โอ
โอ้เลิกกันเนาะ
้ อืมเขาปาเฮาหรือเฮาปาเขา
อือ
นี่การเป็นการอันนี้ อันนี้คือสัมภาษณ์ได้นี่
บ่แน่ใจเลยบ่แน่ใจ
อันนี้คือสัมภาษณ์ได้นี่
จี้จุดจี้จุด
บ่แน่ใจ
จี้จุดแล้วล่ะนี่
เออจี้จุดเลย
เออต้องถามไอ้ป้าประหาผู้สาวเขามาเขาก็ต้องได้ฮู้แล้วนะ
เออ
อ๋อ
ซูมกัน
มาโหลดมาโหลดทักทักมาโหลด
นี
ตอบทุกคนแหละ
่ เออ
เออ
พร้อมคุยทุกคนแมันบ่
ครับผม
ถามมานี่ ที่ถามมันถามอะไรเนี่ยอันทิมอันนี้ FC มันถามว่าอันบ่าวอิสราเอลเพิ่นปล่อยแต่สองตัวน่ะบ่ซั่นเด้
เป็นเงาต้นไม้
ฮะ
ทางนั้นก็อยู่
อืมบ่มีสามตัวเนาะทักจ้าไปให้
ฮะ
สามตัวนี่บ่ได้แล้วบ่งวดนี้
บ่ได้ครับบ่ได้ครับ
อันที่หม่องที่เพิ่นให้มาเนี่ยเพิ่นบ่ได้ให้มาหรือว่าบ่ได้เอาอีกจังได
บ่ได้เอาอีกครับบ่ได้เอาอีก
อืม
มันเอามันก็มีทุนเนาะมันต้องมีทุนไปเอา
อืม
โอ้แสดงว่า
เอาอย่างไรมาก
ที่เว้าอิสราเอลนี่ ต้องไปซื้อมาบ่นี่
แม่นครับมีทุนครับ
ปะโท
แต่ผมจะการลงทุนหลายวันเนาะ
โอ้โห
มันว่าเขาก็เลยบ่อยากไปลงทุนอีก
อืมหลุดมาสองงวดแม่นบ่ฮะแม่นบ่หลุดสองงวดบ่
หลุดงวดเดียว
หลุดงวดเดียวเอง
สองงวด
สองงวดแหม
เนาะ
รุดรุดมาเดียวครับรุดมาเดียว
หลุดงวดหนึ่ง
หลุดงวดเดียวงวดว่าหันกับเขาข้างล่างอยู่
อืม อืม
งวดงวดที่แล้วมันบ่เขาก็เลยแล้วไปเลขบ่มีงวดที่แล้ว
โอ้เป็น
อืม
งวดที่แล้วก็บ่เขา
เลขของ
ครับ
เป็นเลขของบ่าวอิสราเอลเองเนาะที่เขาสองตัว
อืม อืม
แสดงว่าของเพิ่นหลุดสองงวด แต่งวดว่าหัน
สองงวดครับรุดสองงวด
หลุดสองงวด
เออมา ก็ก็เลยบ่อยากไปเอาอีก
ต่อไปเอานี่มีค่าใช้จ่าย
ก็เลยบอกเอา
อืม
เห็นเบาๆ
ครับ
ที่
เอามีค่าใช้จ่ายอยู่
อ๋อเอาสรุปว่า งวดนี้จังไหนก็บ่ได้แม่นบ่ครับสามตัว ได้มาจาก เลขมีที่มา เลขลับอิสราเอล
บ่ได้ครับบ่ได้เอาครับบ่ได้
งวดนี้
บ่ได้เอาครับบ่ได้เอา
งวดนี้บ่ได้เอาเด้อพี่น้องเด้อแจ้งข่าวเด้อ
อืม สิสิได้แจ้งพี่น้องให้เพิ่นรู้ผู้
จะได้แจ้งพี่น้อง FC
ผู้เพิ่นตามอยู่นี่
ที่ตามอยู่นะรับรับชมอยู่นะ
จะได้บ่หรือบ่ได้นะ
อะไรครับอะไรจับเอาหลีกสองชุดแต่จับมุนกันเอานะ
อืม
มาหาเขา
ถ้าแม่นว่าหนุ่มอิสราเอลจับนี่จับเอาตัวไหนเอาสามตัวนะเอา
ถ้าถ้าลักลอยเนาะลักลอย
ครับ อ่าหลักร้อย
คิดว่าพอสามกับห้านะมีสองตัวนะที่จับใส่
ที่ให้สองตัวมานี่ก็คือเจ็ดสี่กับเก้าเจ็ดเนาะ
ครับ ครับ
มีเลขอยู่แค่สามตัวเดียว
เจ็ดสี่เก้าเจ็ดที่ให้มาก่อนหน้านั้นก็คือเลขสองตัว
แม่นบ่
ไปบนไปล่างเนาะ
แม่นครับ
เบาเดี๋ยวที่
บนล่างครับ
บนล่าง
ครับบนล่างครับ
เดี๋ยวที่เดี๋ยวที่ใจใจอีก มันต้องไปบนไปล่างอยู่แล้ว ถ้าแม่นหลักร้อยเอาตัวไหนใส่นะครับ เอาใส่สี่เจ็ดกับเก้าเจ็ดเลย
ผู้ใดมากกับผู้ใดมักอะไรได้เอาใส่เนาะว่ามีหากับสามนี่แหละ
ห้ากับสาม
ครับผู้ใดจะเอาใส่ก็ใส่เลยผู้ใดมักเลขใด
ก็จะเป็น ถ้าเป็นนั่นก็จะเป็นสามสี่เจ็ดสามเก้าเจ็ดเออสามเจ็ดสี่
แม่นครับ
สามเก้าเจ็ดแล้วก็ห้าเจ็ดสี่ห้าเก้าเจ็ดแม่นบ่ถ้าเป็นหลักร้อยเนาะ
แม่น
ถ้าหลักร้อยเด้อ
แม่นครับ
สองสองตัวนี้คือ
เอาหลัก
เจ็ดสี่กับ
ตัวไหนก็หลักร้อย
เก้าเจ็ด หลักร้อยนี่สามกับห้า
สามกับห้าก็สิเป็นห้าห้าอหยังก็
ห้าเจ็ดสี่
ห้าเจ็ดสี่
อืม
ห้าเจ็ดสี่
ห้าเก้าเจ็ด
ห้าเก้าเจ็ดนี่แหละ
อันเพิ่นให้มานั่นสองตัวนั่น
หลักสามเนี่ยอันสามสามเอาวะสามนั่นไหมเจ้าเข้าใจปะเออ
สาม สามเจ็ดสี่
กับสามเจ็ดสี่กับสามเก้าเจ็ดไหมเพราะว่าเพิ่นว่าเป็นหลักร้อยเด้สองตัวก็เจ็ดสี่เก้าเจ็ดซ้ำนั่น
แต่แต่บ่ได้มักเนาะมักตัดก็มักเลยตัดเอา
แมนอันนี้อันนี้พี่น้อง
มัน เป็นเลขแค่เลขคำนวณมาเนาะบ่ได้มีมาจากผู้ใด
อืม
บ่ได้เอามาจากผู้ใด
อันนี้เลขเจ้าของเองบ่นี่
อันนี้เลขของ
แต่หลักร้อยนี่คือ
อันนี้เลขของมาอิสราเอลเอง
คือหลักร้อยมักส่วนตัวเนาะหลักร้อยมักส่วนตัวนะ
หลักไปมักส่วนตัวครับ อ่ะบอกแจ้งข่าวพี่น้อง งวดนี้ว่าได้เลขสามตัว มาเด้อวันนี้ เพราะว่าเพิ่นไปเอามาก็คือมันมันมี มันมีที่มาเนาะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ ครับ
ครับ มันมีค่าใช้จ่ายมันมีค่าใช้จ่ายมีมีค่าใช้จ่ายนะครับผม
มันมีที่มา
โอเคแล้วเขียนขึ้นปลาหนาว
อืม
ปลาหนาวครับ
เดี๋ยวค่อยขึ้นให้พี่น้องเบิ่งเอา
แม่นครับ
บ่ได้บ่ได้เขียนเพราะว่ามื้อนี้เฮาอยู่อยู่ทง
มาทวงนะ
มาทงมาเอาบรรยากาศ
เอาบรรยากาศลมวีวีเนี่ยเบาเว้ย
ลมบ่ม
อืม
โอ้ยอะไรลงบีบีอยู่นี่
นู้นลมวีวีบ่
นั่งใจหมากใหม่
โอ
อ๋อ้ต้นหยังล่ะนั่น
ได้ไปได้ทำนี้ภาษาวอันส่งสกิดไปหาตะเคียไปมีคน
<laughs> งอ งอมาหาเลี้ยงผู้สาวอีกแล้ว
เออ
ผมมีครับ
บ่มีเตี่ย
เอาเว้า เว้าขาเวลาให้พี่น้องเบิ่งตัวเลข
ผมมีแล้วมีไหม
ฮะ
ขึ้นหน้าจอให้
บอกไปคนรู้จักเฟซเนาะ
จ้า
อืม
มีแต่คนสะกิดแล้ว
โอ้ยคนเขาจากเฟซเตี่ยครับบอก
มีคนรู้จักเฟซจากหยังเนาะ
อ่าบอกบอกไอดีเฟซบอกไอดีไลน์มาตีที่เอาขึ้นนะฮะมีคน
เนาะ
ทักหาโอ้แต่ว่าคันได้แล้วเจ้าว่าได้รับได้นอนแท้ละคนที่โทรถามเลขนะคนที่โทรถามเลข
นั่นแหละ
มืดวะ
โอ้ยลิงมันก็มันมันว่ามันสิติดสึกงวดเนาะมันมันสิ
อืม
สิแม่นปานนั้นเนาะ
แม่น
ยามถึกยามผิด
ถามก็สิบอกกันแล้วบอกมันบ่ยากดอก
ครับโอเค เอาหมอรบกวนเบาอีกทีแล้วแล้วแล้วครับผมงวดนี้สรุปแล้วสามตัวนี่บ่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าให้เราจับเอาเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สามกับห้าเลขหลักร้อย โอเค
ห้า ห้าบ่าวอิสราเอลเปลี่ยนใจได้ว่าสิไปเอาเนี่ย ถ้าได้มาโทรมาบอกหน่อยเด้อ ถ้าถ้าเปลี่ยนใจนะ
กลับไปนี่มันมันมีค่าใช้จ่ายเรายังบอกกันเด้
ก็นั่นล่ะหาเราเปลี่ยนใจ
มีค่าใช้จ่ายอยู่
อืมค่าใช้จ่าย
หาเราเปลี่ยนใจไปมีค่าใช้จ่ายไปจั่งซี้นะ
อืม ค่าใช้จ่ายก็หลายอยู่แม่นบ่ครับบ่าว
ถ้าถ้าบ่ได้ไปอีหลีก็
ครับ
อืม
คือบ่ต้องโทรบอกก็ได้อ่าก็คือจบไว้แค่นี้เนาะ
โอเค
เอาไม่หรอกครับ
ตัวเลข
เดี๋ยว
อืม
ถ้าเบิ่งก่อนถ้ามีหุ้นส่วนก็อาจจะได้ก็ได้หรือ
อืม
อืม
อย่างไรก็บ่รู้ยังไม่ปรึกษากัน
หลายบ่ครับ
ครับ
หลายบ่ครับบ่าวไปเอาที่หนึ่งหลายบ่
นะ
ไปเอาที่หนึ่งหลายบ่
แต่บ่พอบ่หลายปานใดดอกครับเพิ่นก็เสียเนาะเสียทั้งมวลละ
ประมาณประมาณ
แต่ว่ามันก็คุ้มอยู่ดอกก็เสียไป
อืม
ฮอดหมื่นบ่ไปเอาที่หนึ่งอะ
บ่ครับบ่ฮอด
หลักพันนี่บ่
ครับหลักพันนี่แหละครับ
อ๋อไปเอาแต่ละงวดใช้เงินก็มีค่าใช้จ่ายอยู่
มันบ่เข้าสอง
อืม
ครับ
มันบ่เข้าสองวันเลยก็เลยมาพอก่อน
ก็เลยพัก ก็เลยพักก่อนก็เข้ามา
เออ
พักก่อน
ตั้งหกเจ็ดงวดแล้วเนาะ
เอาลองพักเบิ่งก่อนก็ได้
ครับมันเข้ามาหลายแล้ว
งวดนี้งวดงวดหน้าค่อยว่ากันใหม่
ครับผมอ่ะโอเคครับมาเอสเลียว
รอเบิ่งครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น。